บริษัท ซี พี เอฟ และ ซี พี พี ได้ตกลงให้การสนับสนุนงบประมาณในการทำงานวิจัยและปรับปรุงพันธุ์กัญชงและกัญชาร่วมกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ ซี พี เอฟ และ ซี พี พี สืบไป ขอขอบพระคุณมากครับ
มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในโอกาสความร่วมมือในครั้งนี้ และมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของศูนย์วิจัยปรับปรุงพันธุ์และวิเคราะห์ทางเคมีกัญชามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอบคุณนะคะ
ชื่นชมในความสำเร็จวันนี้ และก็ชื่นชมในเรื่องของความร่วมมือตรงนี้นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมที่จะรับใช้นะฮะ ทุกภาคส่วนของสังคมที่ต้องการเอาความรู้ของเกษตรนะเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ เปิดศูนย์วิจัยปรับปรุงพันธุ์และวิเคราะห์ทางเคมีกัญชา ซี บี ซี เอ ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ทั้งสามภาคนี้ สำคัญที่จะช่วยในการผลักดันขีดความสามารถของประเทศไทยไปอีกระดับหนึ่งไปในระดับโลกเลย
ครับวันนี้ รายการมองโลกมองเกษตรนะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับ โครงการวิจัยที่ร่วมภาครัฐและเอกชนนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับของ CP Group ประกอบด้วย สอง บริษัทนะครับก็คือ CPP เจริญโภคภัณฑ์โปรดิวที่เกี่ยวกับทางด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์แล้วก็ทางด้าน ซี พี เอฟ ก็คือเจริญโภคภัณฑ์ อาหารนะครับสองบริษัทนี้ก็มาให้ทุนวิจัยนะครับกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานะครับเพื่อมาเป็นศูนย์วิจัยปรับปรุงพันธุ์และวิเคราะห์เคมีทางกัญชานะครับหรือเรียกว่า ซี บี ซี เอ นะครับก็มาฟังนิดนึงว่าทางวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของ CPP กับ ซี พี เอฟ เป็นอย่างไรในงานวิเคราะห์ทางเคมีกัญชาวันนี้ครับ ครับวันนี้เราก็มาอยู่ในงานของการเปิดศูนย์วิจัยปรับปรุงพันธุ์และวิเคราะห์เคมีทางกัญชานะครับของแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยนะครับจากสองบริษัทก็คือ ซี พี พี กับ ซี พี เอฟ นะครับก็คุณสายันกับคุณณลินีนะครับวันนี้เราถือก็เรียกเป็นเกียรติอย่างสูงแล้วก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีนะครับได้มาสัมภาษณ์ว่าทำไมทางกลุ่ม ซี พี จึงมีคณะวิสัยทัศน์หรืออยากจะมาร่วมวิจัยกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมเชิญคุณสายันครับผม
ในส่วนของศูนย์วิจัยและปรับปรุงพันธุ์ มีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า product ทุก product จะมาจากสายพันธุ์ที่ดีก่อนในเบื้องต้นในทุกมิติของภาคเกษตร ฉะนั้น เราอยากได้ product ที่ดีแล้วก็มีทีเด็ดมีคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับ สาธารณชนได้นะครับ ก็ต้องมีพันธุ์ที่ดีที่มีคุณสมบัติพิเศษที่ตลาดมีความต้องการตามความต้องการของตลาดโลก อันนี้เป็นนโยบายหลักของเราครับ
จริงๆนี่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกวิสัยทัศน์ของ ซี พี จริงๆเพราะว่าบางบางบริษัทหรือบริษัทอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปถึงปลายน้ำไปหาพันธุ์แล้วก็มาสกัดสารแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์เนาะแต่จริงๆไอ้นั้นมันไม่ใช่ความยั่งยืนความยั่งยืนที่แท้จริงคือเราน่าจะต้องมีพันธุ์ของไทยเองโดยวงเล็บเลยเนาะพันธุ์ของประเทศไทยเองแล้วก็เราพัฒนาเองด้วยนะครับผมว่าเป็นวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นอะไรที่ยั่งยืนกว่าครับ
พอเราได้องค์ความรู้ในส่วนของพันธุ์ที่ดี มีคุณสมบัติความมีความต้องการของตลาดแล้วนะฮะส่งมอบให้กับทาง ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ เองนะฮะก็ทุกท่านคงทราบดีว่าเรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อส่งมอบจานเสิร์ฟนะครับทั่วโลกอยู่แล้วนะครับขอเชิญครับ
ค่ะ ก็คืออย่างที่พี่สายันพูดนะคะ ก็คือ ซี พี เอฟ เนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นครัวของโลกนะคะ เราอยากที่จะส่งเสริมสุขภาพของประชากรทั่วโลกนะคะ แล้วก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศชาติในการสรรสร้างนวัตกรรม แล้วก็การแปรรูปอาหารให้กับประชากรไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยแต่ทั่วโลก หลังจากที่ทางรัฐบาลได้มีการเปิดเสรีให้มีการเอาพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เข้ามา
อืม
เราก็มองว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญ เพราะว่าเราดูว่ากัญชงกัญชาเนี่ยมีสาร active ingredient หลายตัวที่จริงๆแล้วเนี่ยในมุมของทางการแพทย์เนี่ยได้เอาสาร
อืม
active ingredient ต่างๆ
อืม
เหล่านี้เนี่ยมาช่วยในการรักษา
อืม
นะคะในทางการแพทย์ เราก็มองว่าอะถ้าเราเอา active ingredient ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาใส่ในอาหารทำให้มันเป็น functional food functional drink เนี่ยมันก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพของประชากรทั่วประเทศทั่วโลกได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยทาง ซี พี เอฟ ก็มีการ work กับทาง ซี พี พี เองด้วยเช่นกันว่าเราอยากได้กัญชงกัญชาที่มี active ingredient เช่น ซี บี ดี ซี บี เอ็ม ซี พี จี ซึ่งเป็นตัวส่วนช่วยในเรื่องของเช่นการ relax เรื่องของการนอนหลับให้ดีขึ้น ช่วยการลดความเครียด สารเหล่านี้เนี่ยเอามาใส่ในอาหารหรือว่าใส่ในเครื่องดื่มยังไง
ผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆนะ
เพื่อให้เกิด effectiveness หรือว่ามี functional แล้วก็ช่วย ประชากรทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกได้ยังไงได้บ้างนะคะอันนี้เป็นวิสัยทัศน์เป็นพันธกิจหลักที่ ซี พี เอฟ อยากเข้ามาช่วย support ประเทศชาติเลยนะคะ
ก็ก็เป็นที่ดีใจของนักวิจัยทางทางด้านมอเกษตรเนาะผมพูดตรงๆทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยโดยเฉพาะในศูนย์เนี่ยเราประกอบด้วยสองคณะนะครับคณะวิทยาศาสตร์กับคณะเกษตรศาสตร์แล้วก็สี่ภาควิชาก็คือมีคณะเคมีเนาะคณะพันธุศาสตร์คณะพฤกษศาสตร์แล้วก็ภาควิชาพืชไร่นา ทีมวิจัยเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องไปด้วยการและทุนวิจัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นการครบเครื่องเพราะว่ามีทั้งต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำเราไม่ได้ทำแค่ให้มหาวิทยาลัยหรือทำแค่ ซี พี จริงๆแล้วเนี่ยองค์องค์ความรู้ทางด้านกัญชาผมว่ามีน้อยมากในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็อ้างอิงต่างประเทศแล้วก็พันธุ์ของต่างประเทศเนาะฉะนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเราก็ทำวิจัยมาประมาณปีกว่าๆแล้วแต่เราเพิ่งมาเปิดเปิดศูนย์วันนี้นะครับวันนี้ก็ขอฝากทิ้งท้าย เขาเรียกว่าวลีเด็ดๆหรือว่า อนาคตของการวิจัยทางด้านโครงการเราเนี่ยควรจะไปทางไหนอะไรเงี้ยครับคุณสายันครับ
ทางเราเองนะครับทาง ซี พี พี และ ซี พี เอฟ ต้องการ สนับสนุนเรื่องของงานวิจัยกับมหาลัยอย่างเต็มที่ในทุกมิติ เพื่อให้ได้ ผลผลิตที่ดีที่สุดเพื่อเทียบเคียงกับ ผลิตภัณฑ์ของทั่วโลกที่เขามีอยู่ในตลาดส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือเป้าหมายหลักของพวกเราครับ
ค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าโครงการนี้ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าจริงๆนอกจากจะเป็นการร่วมมือของงานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยเกษตรเองแล้ว ของทาง ซี ซี พี ซี พี พี ทาง ซี พี เอฟ ก็ทำงานวิจัยเรื่องนี้ แต่ในมุมของปลายน้ำ ยกตัวอย่างเช่นว่าทาง ซี พี พี ก็มีการดูเรื่องของพันธุ์กับทางมหาวิทยาลัยเกษตร
การปลูกด้วย
การปลูก
การปลูกด้วยถูกต้อง ทาง ซี พี เอฟ ก็นำเอา
ครับ
ผลผลตรงนี้มาทำวิจัยว่าสินค้าที่เราทำออกมาเนี่ย ในมุมของ clinical study เนี่ยมัน work จริงหรือเปล่า แล้วมัน safety จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างแผ่ผลค่อนข้างกว้าง ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่เฉพาะต้นน้ำ ก็ถือว่าเป็นภาพใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสุดเป็นตัวแทนของ ซี พี เอฟ กับ ซี พี พี นะคะ ก็คือมองว่างานวิจัยทั้งสี่ภาคทั้งสี่ทั้งสามภาคเนี้ยสำคัญที่จะช่วยในการผลักดันขีดความสามารถของประเทศไทยไปอีกระดับหนึ่งไปในระดับโลกเลย
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกวิสัยทัศน์ทางบริษัทเอกชนนะผมว่านี่เป็นโมเดล ในต่างประเทศเลยมหาวิทยาลัยเนี่ยโดยทั่วๆไปก็จะถูกเขาเรียกได้ทุนจาก ภาคเอกชนมาสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นประเทศอเมริกาทางยุโรปต่างๆนะครับนี่ก็เป็นถือว่าเป็นโมเดลอีกโมเดลหนึ่งที่เราได้รับงานวิจัยแล้วก็ทำงานเป็นทีมเนาะก็หวังว่างานวิจัยครั้งนี้เนี่ยจะสามารถและตอบโจทย์แล้วก็ให้องค์ความรู้กับประเทศได้ในอนาคตนะครับผมก็เชื่อมั่นอย่างนั้นแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง ซี พี พี กับ ซี พี เอฟ มากนะครับที่ไว้วางใจทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการวิจัยครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับครับผม
ครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท ซี พี พี กับ ซี พี เอฟ นะครับในในกลุ่มของ CP เนี่ยว่ามาให้ทุนวิจัยนะครับกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่า ทางภาคเอกชนมาสนับสนุนงานวิจัยของภาครัฐหรือทางมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นรูปแบบของมหาวิทยาลัยในประเทศที่เจริญแล้วอยู่แล้วนะครับที่มีทางเอกชนมามา support นะครับหรือมาลงทุนในงานวิจัยส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามชมในมองโลกมองเกษตรนะครับจะเสนอมุมมองดีๆทางด้านการเกษตรและวิทยาศาสตร์ให้ทุกคนคนไทยได้รับทราบกันครับติดตามชมกันครับ